ตะกร้าผ้า Dahon ตะกร้าหลักร้อยสุดน่ารัก อันนี้นะครับเราจะมาติดตั้งกับ Dahon Boardwalk ซึ่งมันเข้ากันมากเลย รถอะไหล่สีเงินกับตะกร้าสีเทานะครับ ตะกร้าท่านจะมีหูมาให้3หูแบบนี้นะครับ เริ่มต้นเลยก็คือเอาหูบนเนี่ยพันไปที่แฮนด์นะครับ ง่ายๆครับ เอาสายนี้ร้อยเข้าไปนะครับ เขาเป็นตัวเหนียวแล้ว แล้วก็ล็อกไว้แบบง่ายๆ easy easy นะครับ ทำทั้งสองข้างเลยนะครับ ใครมีอะไรที่บนแฮนด์ก็หลบกันนิดหนึ่งนะ อันนี้ก็พอดีมีไฟหน้าอยู่ แล้วก็หูข้างล่างก็เกี่ยวไว้ง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้วนะครับตะกร้าผ้า Dahon ใส่ของได้นะครับ น่ารักน่ารักแบบนี้ ราคาแค่ 400 กว่าบาทเท่านั้นเองครับผม ของดีๆมาที่ My-80 Bike นะครับ